กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ผมณภัทร รัตนะห้า จะขอโอกาสนะครับท่องพระสูตร แว่นส่องความเป็นพระโสดาบันนะครับ ที่พระองค์ได้ตรัสสอนเอาไว้นะครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง และท่านใดมีคุณคุณสมบัติดังต่อไปนี้นะครับ ก็พระองค์ก็บอกว่าให้พยากรณ์ตนและตนได้เลยว่าเป็นพระโสดาบันนะครับ จะมีอะไรบ้างไปรับชมรับฟังครับ พุทธวจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ เรื่อง แว่นส่องความเป็นพระโสดาบัน อานนท์ เราจักแสดงธรรมปริยาย อันชื่อว่าแว่นธรรม ซึ่งหากอริยสาวกผู้ใดได้ประกอบพร้อมแล้ว เมื่อจำนงจักพยากรณ์ตนเอง ก็พึงทำได้ ในข้อที่ตนเป็นผู้มีนรกสิ้นแล้ว มีกำเนิดเดรัจฉานสิ้นแล้ว มีอบาย ทุคติวินิบาตสิ้นแล้ว ในข้อที่ตนเป็นพระโสดาบัน ผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็น <coughs> ผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา <coughs> เที่ยงแท้ต่อพระนิพพาน เป็นผู้มีอันจะตรัสรู้ธรรมได้ในกาลเบื้องหน้า ดังนี้ อานนท์ ก็ธรรมปริยาย อันชื่อว่าแว่นธรรม ในที่นี้เป็นอย่างไรเล่า อานนท์ อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยความเลื่อมใสอันหยั่งลงมั่น ไม่หวั่นไหวในองค์พระพุทธเจ้า ในองค์พระธรรม ในองค์พระสงฆ์ และอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยศีลทั้งหลาย ชนิดเป็นที่พอใจของเราอริยเจ้า คือเป็นศีลที่ไม่ขาด ไม่ทะลุ ไม่ด่าง ไม่พร้อย เป็นศีลที่เป็นไทยจากตัณหา เป็นศีลที่ผู้รู้ท่านสรรเสริญ เป็นศีลที่ทิฏฐิไม่รูปคำ และเป็นศีลที่เป็นไปเพื่อสมาธิ อานนท์ ธรรมปริยายนี้แล ที่ชื่อว่าแว่นธรรม ซึ่งหากอริยสาวกผู้ใดได้ประกอบพร้อมแล้ว เมื่อจำนงจะพยากรณ์ตนเอง ก็พึงทำได้ ดังนี้แล สาธุ